สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนเลยเข้าทักหาปุ๊นะคะ หลายช่องทางมากเลยว่า ยังรับสอนโยคะอยู่หรือเปล่า ก็ ถามว่าสอนไหมสอนนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยปุ๊งดปุ๊งดสอนอยู่นะคะ งดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ยังไงแล้วถ้าเกิดปุ๊พร้อมนะคะ ปุ๊ก็ จะลงคลิปบอกนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องทักกันเข้ามาก็ได้นะคะ ก็ถ้าสนใจอยากจะออกกำลังกายตามปุ๊ก็ติดตามได้ทาง YouTube ช่องใหม่นะคะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วโยคะค่ะ ตอนนี้ อี พี เกือบ ห้าสิบ แล้วนะคะ ก็ ฝึกตามทางคลิปไปก่อนนะคะสำหรับคนที่อยากเรียนออนไลน์ตัวต่อตัวกับปุ๊นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้ปุ๊ยังไม่ได้รับสอนนะคะ รอให้ร่างกายปุ๊แข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ ถามว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหมก็มีนะคะ ตอนนี้ปุ๊มีโรคหนึ่งคือโรคเบาหวานค่ะ ก็ยังกินยาตามที่หมอสั่งอยู่นะคะ แล้วก็คุมอาหารอยู่สำหรับโรคอื่นๆปุ๊ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ปอดแข็งแรงดี ไตแข็งแรง ตับแข็งแรงค่ะ ทุกอย่างโอเคดีหมด คลื่นหัวใจก็ดี เพราะว่าปุ๊ตรวจหมดแล้วนะคะ ลำไส้ก็ไม่มีอะไร ก็ แค่เบาหวานโรคเดียวนี่ก็ ปุ๊ก็จะต้องพยายามที่จะเอาชนะให้ได้ แต่ถามว่าช่วงนี้ปุ๊คุมอาหาร ไหมก็คุมนะคะ แต่ก็ไม่ได้อดซะเหมือน เมื่อช่วงเดือนนึง เมื่อเดือนหนึ่งที่ผ่านมา อันนั้นปุ๊แบบ อดมากๆเลยเหมือนหักดิบ แต่ตอนเนี้ยปุ๊ก็เริ่มมีกินบ้าง เพราะว่ามันมันโหยมากๆเลย ถ้าให้อดเหมือนเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้แน่นอน แต่ก็จะพยายามค่ะ จะพยายาม ก็อยากอยากเบาหวานหายอยู่แล้ว อยากอยากไม่ต้องพึ่งยา อยากคุมอาหารโดยไม่ต้องพึ่งยาแล้วน้ำตาลมันลดลงมา ตอนนี้น้ำตาลปุ๊อะจากสามร้อยมันลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยห้าแล้ว แต่ว่าน้ำตาลสะสมปุ๊ยังเยอะอยู่ เพราะว่ามัน มันยัง เจ็ดจุดสอง อยู่จาก เก้าจุดเจ็ด ลงมา เจ็ดจุดสอง ซึ่งมันเยอะอยู่ หมอก็เลยให้กินยานะคะ เพราะว่าคนปกติก็ไม่ควรเกินหก ปุ๊ก็จะพยายามนะคะ อีกสามเดือนก็เจาะเลือดใหม่ก็จะดูว่าน้ำตาลสะสมเท่าไหร่แล้ว สำหรับคนที่เคยเรียนโยคะกับปุ๊หรือว่าเคยออกกำลังกายกับปุ๊ทางออนไลน์นะคะ อดทนรออีกนิดนึงนะคะ ถ้าปุ๊เปิดสอนแล้วปุ๊จะแจ้งอีกทีนึงค่ะ ยังไงแล้วตอนนี้ยังไม่ต้องทักมาก็ได้นะคะ ยังถ้าสอนเดี๋ยวทักบอกจะบอกอยู่แล้วค่ะ